ตอนเครียบคุณหมอค่ะก็ไม่รู้ว่ารู้สึกว่าอยู่ๆมันก็ไม่ได้ปวดไม่ได้เจ็บได้ปวดเลยอะ่ะ <c> ก <oughs> ็หายไป50%แล้วค่ะหายเลยค่ะตอนมาตอนแรกอะ่ะปวดมากเลยค่ะพอหลังจากรักษาเสร็จรู้สึกหายเป,ป็นปิดทิ้งเลยค่ะ <c oughs> ตัวหนักมากเลยแล้วก็ขับรถมาแบบหน้ายุ่ยยี่มากเลยป <c oughs> วดตรงเอวแล้วก็ต้นขาด้านขวานะเอวชาค่ะ เป็นมาเป็นปีแล้วนะคะนั่งทํางานคือคือเราก็ทนมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วเราก็นั่งทํางานมาเรื่อยๆตอนแรกอ่ะก็มาซื้อ,อยาทานก่อนสั่งไปแล้วพอดีจังหวะว่าเราอาจจะไปใช้ชีพผิดพลาดไปเกิดความเสี่ยงแล้วก็พอมาหาคุณหมอเนี่ยหมอก็มากระตุ้นปุ๊บมันหายไปหมดเลยตอนหน้านี้เคยไปจัดกระดูกค่ะมันทรงๆก็ยังไม่ได้หายค่ะเป็นคนกลัวเข็มก็เลย ไม่ไม่ได้เลือกโซลูชันที่จะมาหาฝังเข็มมานะคะเป็นคนกลัวเข็มมากๆเลยแต่พอคุณหมอจิ้มไปมันไม่ไม่ได้เจ็บมากมายอะไรเงี้ยทนได้ค่ะคุณหมอสัมภาษณ์แล้วก็ถามก็หายไป50อร์เซแล้วค่ะก็ตอนเคุียบคุณหมอค่ะก็ไม่รู้ว่ารู้สึกว่าอยู่ๆมันก็ไม่ได้ปวดไม่ได้เจ็บได้ปวดเลยอะแล้วพอรักษาพอหลังจากฝังเข็มเสร็จก็มันหายไปร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะตอนนี้ก็ไม่มีตรงจุดเจ็บตรงไหนแล้ว ดีใจค่ก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ไม่ได้เป็นเหมือนเดิมแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะเราก็จะไม่ไม่ป่วยอีกแล้วไม่เป็นโรคนี้อีกต่อไปสี่ห้าปีก็จะสวยขึ้นรวยขึ้นสาวขึ้นแข็งแรงขึ้นค่ะ <c oughs> <c oughs> ก็ฝากด้วยค่ะสำหรับคนที่เจ็บปวดอยู่ก็อย่าไปโฟกัส ตรงจุดเจ็บนะคะเวลาเราปวดเราอาจจะไปหมุกมุ้นตรงจุดนั้นนะคะเราก็ต้องคิดว่าในหปีข้างหน้าเราจะเป็นยังไง5ปีข้างหน้าจะเราจะเป็นยังไงซึ่งความคิดเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่สุดเราลงนะคะต้องปรับความ mindset มต,ตรงนี้ด้วยแล้วก็ถ้าไม่ไหวจริงๆมาหาคุณหมอซันเนี่ยหายขาดแน่นอน,นะะแล้วรับประกัน